สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพามารับชมนะครับบ้านสไตล์ลอฟนะครับนี่นะครับหลังนี้สวยมากเลยนะสองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องแต่งตัวพร้อมโรงจอดรถนะครับหลังนี้นะครับจบที่ตารางเมตรละ แปดพันเก้าร้อย บาทเป็นแบบไหนเราไปดูกันเลยจ้า จุดแรกที่เดินมานะครับอันนี้คือโรงจอดรถนะครับสามารถจอดรถได้สองคันเลยนะหลังคาเป็นเมทัลชีทนะครับแล้วก็นี่ฮะเป็นสไตล์ลอฟโอ้โหสวยมากไฟกิ่งด้านหน้าเนี่ย ทำไว้ สี่ถึงห้า จุดเราไปดูในบ้านกันจ้ะ นี่ครับโอ้โหห้องโถงทำไมแบบแนวแหวกขนาดนี้เป็นสไตล์ลอฟแล้วดูไฟมีฝ้าหลุมหลบนอกหลบในด้วยสวยงามมาก หลังจากผ่านห้องโถงมาแล้วโอ้โหนี่เป็นห้องครัวเลยนะครับตรงนี้ออกหลังบ้านแล้วก็อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกัน ห้องนอนก็จะใหญ่ๆแบบนี้กันเลย ห้องน้ำในห้องนอนเวอร์วังมากกับวัสดุอันนี้อีกหนึ่งห้องนอนนะครับ